ทุกๆช่องนะคะ พี่น้องนะคะ อยากพ้อนางเอกต้องใจเย็นๆนะคะ เป็นจังใดเป็นจังใดนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบอกเลยว่า นางเอกพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ข้อยจะเว้าสู่ฟัง อย่าฟ้าวไป หยุด อย่าฟ้าวด่า <laughs> หยุด อย่าฟ้าวด่าข่อย ข้อยอยากเว้าสู่ฟังเลย เมื่อวานนี่ข่อยไปศาลปู่ศรีสุโธ ข่อยซื้อเลขเท่าไหร่ฮู้บ่ 827 ข่อยถืกรางวัลที่ 6 พุ้นนะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่มันข่อยม่วนคักแน่ ถืกรางวัลที่ 6 จะค่อยถืกว่ารางวัลที่ 6
เจ้าสิไปขึ้นเงิน
ข่อยจะไปขึ้นเงินใส่ผ้า ข่อยไปขึ้นในพี่น้อง ข่อยถืกรางวัลที่ 6 พุ้นนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นจังไหน เป็นจังไหนนะคะ งวดเมื่อวานนี้นะคะ 16 เมษายนนะคะ ผู้ใดเชื่อผีบ้านะคะ เขาบอกว่า 5 มาเป็นล้านนะคะ วิ่งล้านได้ล้าน วิ่งแสนได้แสน วิ่งบาทได้บาท 5 มาอีหลีนะคะ พี่น้องนะคะ ชุดขายผัวซื้อเลย 5 นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วยิงป้องเลยนะคะ ดอกเดียวจอดเลยป้องเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เออ นะคะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาอันว่าเจ๊
งวดที่ผ่านมา แล้วข่อยจับคู่น่ะ มันจ่อบ่ถืก เพราะว่าหยัง ข่อยจับเอาหน่อยคู่
ครับ
ข่อยบ่อยากให้เอฟซีบอกว่า อู้ กูบ่เชื่อมันดอก อีผีบ้านี่มันให้หลายโต เพิ่นสิว่าอีก <laughs> ข่อยก็จับเอา 5365 เท่านั้นนะคะ แล้วมันไปออกออมสินพุ้นนะ เฮ้ย ข่อยตั้งอีออมสินคัก มันเอาเลขข่อยไปออก 53 พุ้นนะ เออ นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่ข่อยฝันคักคัก อันนี้เว้าพื้นมันออกเมื่อวานนี่เด้ อย่าฟ้าวว่ามันออกแล้วมาพูดทำไมนะคะ เออ นะคะ ข่อยเว้าดักไว้ก่อนนะนี่ <laughs> อันนี้คือเว้าดักไว้ก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ
เฝ้าได้
เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว หยุด หยุด อย่าฟ้าวด่าข่อย <laughs> เมื่อวานนี่ข่อยสิสอนสู่ฟัง โค้งสุดท้ายข่อยฝันมื้อเลขออกเลย ข่อยฝันเห็นแม่ญิงน่ะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง แต่ว่าเพิ่นเห็นแต่ทางหลังเพิ่น ตำบักหุ่งครกหนึ่งนะหั่น เพิ่นตักสองจาน พี่น้องเอ้ย เพิ่นตักสองจาน ตักสองจานแล้วที่นี่หั่น เพิ่นก็เรียงเป็นจานไว้เป็นแถบ แล้วมีแต่เลข 85 แดงจึ่งขึ่งอยู่ ข่อยเลยถามเพิ่นว่า แซ่บบ่ แซ่บ เพิ่นว่า แซ่บ เพิ่นว่า ข่อยกินนำแหน่เป็นหยัง เจ้าบ่ต้องกินเด้อ พะนะ <laughs> ข่อยก็มาไลฟ์สดในช่องเพจข่อยนะคะ ในกลุ่มข่อยนะคะ เขาปังกันทั้งเพจ ปังทุกคนนะคะ ผู้ใดตามผีบ้านะคะ ในเพจข่อยนะคะ พี่น้องนะคะ บ่ได้ออกทางยูทูบเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้อง บ่ได้มานะคะ อยู่ในกลุ่ม อยู่ในเพจข่อยปังเบิดสุคนนะคะ บ่ถืกแต่ผีบ้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าซื้อ 27 นะคะ ถืกรางวัลที่ 6 เออ เมื่อคืนนี้เอาไว้ ให้ข่อยก่อน ข่อยกำลังยางอัน <laughs> น้ำมันพรายกำลังไหล น้ำมันไฟกำลังไหลพี่น้อง เมื่อคืนนี่ข่อยฝันมาอีก ไผเอาบ่ เอาบ่ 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 ถามเอาบ่ ข่อยฝัน แดงจึ่งขึ่งเลย แดงจึ่งขึ่งเลย ฝันเห็นแม่ญิงที่มาบอกข่อย 85 นั่นแหละ เมื่อวานนี่ มาอีกแล้วเมื่อคืนนี่ มาหลอกมาหลอนข่อยคักแน่นะคะ พี่น้องนะคะ ข่อยนอนข่อยก็ฝันแต่แนวเดียวๆ นะคะ ฝันเห็นแม่ญิงคนนี้นะ มาแล้วยืนเด้ บ่ได้นั่งเด้พี่น้อง ยืน ยืนข่อยก็เลยว่า โอ้ย ลาวคือมายืนจังซี่ ว่าซั่นนะคะ พี่น้อง เออ นะคะ ในความฝันข่อยเมื่อคืนนี่ แล้วลาวยืนข่อยละแนมเบิ่งลาว แล้วลาวยืนโชว์กระดาษ A4 ให้ข่อยจังซี่ แดงจึ่งขึ่งอยู่
ป๊าด
เออ แดงจึ่งขึ่งเลย แล้วก็เขียนวิ่งไว้ว่า วิ่ง 0 พุ้นนะ เออ
มีวิ่งพร้อมบ่
แม่น เพิ่นเขียนว่าวิ่ง 0 ลาวว่าจังซี่นะคะ 0 น่ะเต็มกระดาษ A4 เลยเด้ 0 น่ะ เต็มกระดาษ A4 เลยเด้ บาดที่นี่ มันแล้วก็เริ่ม 0 น่ะมี 0 หยัง 905 พะนะ
905
เออ แล้วก็เขียนว่าตำไทย ในความฝันน่ะ แม่ญิงถือกระดาษ แม่ญิงผมสั้นๆ น่ะ แล้วก็บ่ได้หันหน้ามาหาเฮาเด้ เพิ่นอยากอายเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ถือแต่กระดาษจุ้งให้ข่อย โอ้ย ปวดต้องเยี่ยวว่าซั่น ก็มาลุกไปเยี่ยวก็มาฝันอีกคือเก่า ฝันแต่ตัวเดียวๆ จนเช้านอนตี 4 ลุกขึ้นมาเลยบัดนี้ ป้า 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 ข่อยไปกินกาแฟแน่ ข่อยฝันแต่เรื่องตัวเดียว
โอ้
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ซ้ำตัวเก่า
ซ้ำตัวเก่าเลย ก็มีแต่ตัวเดียวนี่ เพิ่นโยงให้เบิ่งแดงจึ่งขึ่งจึ่งขึ่ง แต่ว่าบ่เว้าหยัง จักสิเป็นผี จักสิเป็นคน จักสิเป็นเทวดา จักสิเป็นไผกะซ่าง คันแนวมาบอกเลขข่อยถืก คันข่อยบ่ถืกกะเจ้ายังไปเกิด <laughs> เออ มันเป็นจังซั่นนะคะ ข่อยฟันไปเลยนะคะ งวดนี้นะคะ จัดไปแขนๆ เลย แขนๆ เลย เม็ดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวโตข่อยมักกะบ่แม่นตัวนี้เนาะ
มาคนละตัวบ่เจ๊
มักคนละตัวกับความฝันน่ะตินะคะ พี่น้องนะคะ
ว่าเพิ่นมาโชว์ให้พัดตัวหนึ่งอีก
พัดเพิ่นมาโชว์ให้พัดตัวหนึ่ง พัดมักในใจพัดตัวนี่อีกตัวหนึ่ง อย่าบอกว่ามันหลายตัวนะ มันออกมาพัดสิคิดฮอดผีบ้าเด้ <laughs> พัดจะว่าเจ๊ หนี้เก่ายังไม่ได้จ่ายเลย ฝันแล้วเหรอ พัดจะว่า ไอ้พวกลวงโลกมันน่ะ บ่ได้ลวงโลกจักเม็ดเลย คือข่อยฝันแล้ว ข่อยบอกว่าให้เจ้ากินหลายๆ นี่คือข่อยนี่จะได้ฝัน <laughs> กินหลายๆ แล้วก็นอนหลายๆ จะได้ฝันเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกอิหยังดอกพี่น้อง ฝันเอาแต่ซื้อแต่เลขนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ ถืก 5 ถืก 10 ถืกเท่าใดก็ซ่าง ก็เดี๋ยวเฮาถืกเลขนะคะ การที่เฮาถืกเลขนี่หั่น มันดีไปอย่างหนึ่ง บ่ได้กู้หนี้ยืมสินผู้ใดนะคะ คันบ่ถืกเนี่ยเจ้าไปเป็นหนี้โลดนะคะพี่น้องนะ <laughs> มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ มาฉะนั้นงวดนี้นะคะ วันที่ 2 พฤษภานะคะ ก็จะบอกไว้ก่อนนะ 2 พฤษภานี้ สัญจรแน่นอนนะคะพี่น้อง เลขสัญจร
สัญจรบ่เจ้
แมน
ไปจังหวัดใดเจ้
บ่ได้จังหวัดใดกรุงเทพมหานครแต่ว่าอยู่ที่สวนศิริกิติ์คลองเตย
อ๋อ อ๋ออยู่ในกรุงเทพ
อยู่ในกรุงเทพแต่ว่า ขนาดว่าท่านได้ออกสัญจรกูยังมาถืออยู่ <laughs> กันฉันจะไม่ออกสัญจรอีกแล้ว <laughs> อ้าวออกตัวฝันเลยเด้อออกตัวฝันนี่เด้อแม่เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นย้ายหมองออก
นะ
ย้ายหมองออกซื่อ
ง่ายมองออกซื่อๆ
แต่ว่าก็อยู่ในกรุงเทพ
ก็ว่าอยู่ในกรุงเทพก็อยู่คลองเตยนั่นแหละสวนศิริกิติ์อีหยังสักอย่างไงล่ะออกเลยนะหันล่ะ โอ้ยก็ว่า คันเพิ่นย้ายมองออกกันออกตัวเฮาถือคือไกแดงคันย้ายมองออกกันออกตัวเฮาบ่ได้ซื้อนี่เฮ้ยมันเป็นแต่เสียใจนะพี่น้องเอ้ยนะคะ
เพิ่นก็ เสออกตัวนี้ล่ะ
นะคะ พี่น้องนะคะกันบ่ออกตัวข่อยฝันเนี่ยเจ้าระวังโลด <laughs> ข่อยบ่ยอมแพ้แท้ๆแล้ว <laughs> นะคะนะคะผีกองฉลากจะไปน้ำเด้อเพิ่นให้มันออกตัวข้อฝันนี่ล่ะ <laughs> เอานะคะพี่น้องนะคะ เตรียมปากกาจดเลยนะคะ ฟันไปเน้นๆฟันศูนย์รุดศูนย์ศูนย์มาเป็นล้านนะคะศูนย์มาเป็นล้านยิงป้องแตกเลยป้องแตกเลยนะคะศูนย์มาเป็นล้านค่ะ
เขียนเด้อพี่น้องเขียนเด้อ
นะคะ
เขียนไป
บ่ <laughs> บ่ได้เอาไปหยังมาเลยเว้าแต่ปากเลยเนี่ย
เขียนแม่
เอาว่าไป
พุ่น
นะคะ
ก่อนว่าไปก่อนเจ๊ว่าไปก่อน
พระเจ้าเขียนอยู่
ศูนย์มาแท้ๆศูนย์มาแท้ๆ เอานะคะผู้ใดพร้อมผู้ใดพร้อมไปผู้ใดพร้อมไป
ศูนย์มาแท้
นะคะศูนย์มาแท้ๆนะคะ ผู้ใดได้ยินเสียงผีบ้าจินดานะคะ พี่น้องนะคะ ให้ถือเลขกันเบิดสุขุสุขคนนะคะ เพราะว่าหยังเฮาเบิดเงินสงกรานต์แล้วพี่น้อง <laughs> สงกรานต์มันเฮ็ดเส้นเฮาแล้วนะคะ
มัดไปแล้ว
บดไปแล้วค่ะพี่น้องบดไปน้ำสงกรานต์นะคะ พี่น้องนะคะเอ้ยนะคะมาที่นี่ข่อยก็เล่นมาฝันนะคะข่อยเล่นมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ แล้วข่อยก็ไม่ได้ไปจับมือผู้ใดซื้อพร้อมด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ มักก็คือต้องซื้อนะคะ พี่น้องนะคะ มักก็คือต้องซื้อบ่มักก็ต้องซื้อค่ะพี่น้อง
เพราะว่า
อันนี้คือใส่คอบังคับเลย เม็ดเดียวป้องๆแข็งๆบ่มักก็ต้องซื้อ มักก็ต้องซื้อนะ
ซื้อตัวใดเจ้ซื้อตัวใด
โอ้ยก็ยังว่าศูนย์มาเป็นล้านวิ่งทำไม
จริง
วิ่งล้านได้ล้านวิ่งแสนได้แสน แล่นไปทำไม
เอาใส่หยังคู่น่ะ
ว้ายก็905แดงพ่อโวอยู่แหม
บ่
905
905แดงอิงทิ้งเลยนะคะตำไทยเพิ่นว่านะคะ
แดงจึงคืง
แดงจึงครึ่ง
905 นะครับ
แดงยิ่งติ่งมันเป็นยังไง
มันก็อยู่ซ้ำมั่ง
<laughs> แดงจึงครึ่งเนาะมันก็
เออกระวางสั่นแดงยิ่งติ่งวะนี่
กันยังว่า
แดงยิ่งติ้ง
<laughs> แดงนะคะ
905 เนาะ
แดงจึงครึ่ง905เลย
ตัวไหนก็เจ๊ตัวไหน
905 905คนฝัน
ถ้า 905บ่มาเด้
ฮะ
ถ้า905บ่
เมาค่อยไปขายรถมาค่อยไปซ่องได้เลย
เขาเบียร์แล้วเซิงน่ะเอาอันใหม่
เขาบ่อยากเสื่องโอ้ย
เขาบ่เอา
ข่อย
เขาบ่เอา
เขาบ่เอาเดี๋ยวบ่
แมน เจ้าได้เซิ่งมาหวดนั่นน่ะ
บ่
นั่นละเอาอันใหม่
โอ้ยบ่ได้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 เลย เขาบ่เอาข่อยไปเซิง <laughs> จะได้เนาะ
ถ้าแป้งรอปานใดก็บ่เห็น
ฮะ ถาแปลงลบมันไหนเขาบ่เห็น
ยังสิคุ้มเซิ่งให้ได้อยู่วัน
ยังใจเขามาเซิงเจ้าของ
เออเอาไหมคัน 905บ่มา
เอาวลีใหม่
ฮะ
คัน905บ่มาสิให้เฮ็ดหยัง
เมาข่อยไปขายได้เลย
เขาบ่ซื้ออีก
เขาว่าซื้อ
เขาบ่เอาจัก
มันเจ๊จังไหนเขาศูนย์หาบ่มาเขาก็บ่ซื้อ
ย้อนแล่นลงน้ำอีกเป็นหยัง
โดดน้ำบ่
คันเจ้าศูนย์หาบ่มา
มีน้ำบ่
สาน้ำตาดีบ่
เออ
คัน905บ่มาข่อยสิพนันได้แล้วว่า ข่อยสิโดดน้ำ
เออนั่นใช่อยู่
ข่อยเตรียมชุดมาเลยเจอไปเด้อผู้ใดอยากเห็นข่อยโดดน้ำมาเลยคันแรกมันออกข่อยบ่โดดเด้
แม่น
เออคันมันบ่ออกเนี่ยข่อยสิโดดน้ำเลย
เออ
เจอไปแล้วสาเจ้านี่มีน้ำบ่
โอ้ปลาอยู่หันสิกินได้บ่เนาะบาดนี้เนาะข่อยคือปวดหัวแท้เนาะบาดนี้
แต่ว่า
ไปว่าสิมาตึกปลาไปกินนี่แหม
ปาดบ่ตายบ่เตี้ย
เออ
พ่อใหญ่แฮ่ห้ามาเจ้าเด้อยันปากไว้ตายมัน
ตัวใดที่ตัวใดตัวมันสิออก
ฮะ วิ่งศูนย์รุดศูนย์ศูนย์มาแท้ๆนะคะพี่น้องนะคะ วัวเพิ่นเขียนเลขศูนย์เต็มอ้างล่างอยู่ได้นี่ เนี่ยเพิ่นเขียนเลขศูนย์ยาวจังสี่เลย
เออ
อืม
ศูนย์
โอ้ยศูนย์
ศ
เฮี้ยงกันละ
ศูนย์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 
ูนย์
เอามาเขียนใหม่ดู
เอามาเขียนเลข
นี่ เขียนในความฝันข่อยมันศูนย์มาเต็มบ่แม่นโซเดียว
มา
อืมเขียนได้หลาย
ศูนย์นักละ
ศูนย์อักลากยาวเลย
เอาศูนย์หนัก
เนี่ย